อ่ะมาประเด็นร้อนประเด็นฮอตโอ้โหเลิกลากันอีกคู่แล้ววงการลูกทุ่งนะคะสั่นสะเทือนอีกแล้วคุณขานะคะ
ตกใจมากแม่
ตกใจ
คู่นี้ตกใจมากจริงนะฮะหลังจากที่น้องกระต่ายค่ะก็มาโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลนะกับความสัมพันธ์ของครูไพบูลย์ค่ะ
โอ้ อืม ค่ะ
รักที่ไปต่อไม่ได้แล้วของคู่นี้เรามาวิเคราะห์กันด้วยเพราะเหตุผลใดทำไมถึงไม่ได้ไปต่อค่ะสืบเนื่องมาจากน้องกระต่ายนะคุณผู้ชมโพสต์ข้อความในโซเชียลตัวเองก็มีการชี้แจงแบบชัดเจนว่า
อื ม ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ของสามีภรรยาแต่ยังเป็นคุณพ่อและคุณแม่ที่ดีของลูกนั่นเองนะคะ
อื ม ก็
อ่ะหลังจากโพสต์นี้แล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตกใจเพราะตอนแรกเนี่ยก็คืออาจารย์ไพบูลย์นะคะตอนนั้นก็เพิ่งเลิกกับคุณเอมิราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเป็นประเด็นร้อนประเด็นฮอตกันมานะคะจนได้มาแต่งงาน
มีการขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะตอนนั้นน่ะ
จริงกับคุณกระต่ายนะคะน้องกระต่ายเนี่ยนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกัน3
ค่ะ
คน
ค่ะ
3 คนนะลูกอ่ะแล้วก็ปรากฏ
3 คนหรือ3 ปีลูกมีคนเดียวน้องเพลินเพลงพินเด็กผู้ชาย
ลูกมีคนเดียว เออ เออเพิ่มเพนพินเออ
น้องเด็กชายน่ารักนะ
ใช่ เขาอยู่กันมา 3 ปี 3 ปี
3 ปีนะก็คือลูก1
ค่ะ
คนก็คือน้องเพลินเพลงพินนี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็ความสัมพันธ์เอางี้ดีกว่าชายหญิง2 คนอยู่เป็นแบบสามีภรรยากันมันจะมีเหตุผลใดบ้างคะคุณแม่ที่ทำให้คู่นี้เลิกกัน
น่าจะเป็นการปรับตัวอาจจะ ไม่รู้สิจะว่า จริงๆแล้วอาจารย์ไพบูลย์น่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องกระต่ายก็จะต้องรับงานรับคิวต่างๆแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงใช่ไหมแต่งเพลงก็ให้คุณกระต่ายร้อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือสายงานเขาก็สายเดียวกันนะ
ค่ะ
อาจจะด้วย จะวิถีชีวิตมันก็น่าจะเป็นแนวเดียวกันหรือเปล่า
ความต่างอายุไหม เรื่องของอายุมีผลไหมมีปัจจัยเรื่องของอายุด้วยไหมแม่การคุยกันสื่อสารกันอาจจะ
เขาห่างกันกี่ปีเธอ
หลายปีอยู่นะ
หลายปีเหรอแต่ดู
หลายปีอยู่
อาจารย์ไพบูลย์ก็ยังดูเด็กอยู่นะ เออยังดูเด็กอยู่นะ
นะ ก็ หนูคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความต่างระยะความต่างของอายุ
น้องเล็กซี่มองใช่ไหม
ใช่มองมุมนี้
แต่ว่าส่วนแม่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาการทำงานเพราะบางทีเนี่ยการเป็นนักแต่งเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยก็บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตามไปทุกที่อ่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราไปร้องเพลงต่างจังหวัดไปโชว์ตรงโชว์ตัวส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปกันเป็นทีมไปกับรถตู้ไปกับทีมแดนเซอร์ไปกับคนดูแลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วงเวลามันไม่ตรงกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่มันมีกระแสข่าวออกมาอีกคุณผู้ชมนะเป็นข่าวลือย้ำว่าคือลือนะบอกว่าน้องกระต่ายเนี่ยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนนักร้องร่วมค่าย
ว่า เอา
ยังไงอ่ะจวดจ้าดสตูดิโอเนี่ยคือค่ายของคุณครูไพบูลย์นะฮะ
ก็คือแบบว่าไปกิ๊กกักหรือว่าชอบคนรุ่นเดียวกันอย่างนี้เหรอคุณ
กับศิลปินในค่ายเนี่ยนะ มันลือออกมาแบบนี้ไง
อืม
มันลือออกมาแบบนี้ไงและเจ้าของค่ายก็คือสามีแล้วก็นักร้องก็คือน้องกระต่ายและน้องกระต่ายก็ไปมีข่าวกุ๊กกิ๊กอยู่กับเพื่อนนักร้องในค่าย
เหรอ เออ
อันเนี้ยน่าจะเป็นแค่ลือจริงๆหนูว่าคิดว่าแค่ลืออย่างเชื่อมโยงกันไป
อ๋อ น่าจะลืมไหม อ่าอ่าอ่า
เชื่อมโยงกันไปมากกว่านะฮะตรงนี้เราว่าไม่น่าใช่ปัจจัย
อื
แต่อาจจะเป็นปัจจัยเรื่องของว่าอย่างที่บอกว่าความต่างของอายุมันมีผลนะ
ม น่าจะ มันก็มีนะแบบ
อืม
อาจจะแบบว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าการพูดคุยหรืออะไรหลายๆสิ่งเนาะบางทีมันด้วยหลายเหตุผลนะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีตัวเราเองเราก็ มันก็มี moment นะว่าบางทีอ่ะเราก็ไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
แต่บางครั้งมันก็ต้องมีความอดทนแต่ความอดทนของแต่ละคนนะมันมีจิตขีดจำกัดเธอ
ใช่ใช่
ขีดจำกัดแบบมันจะอดทนได้ทั้งเนี้ยฉันนับ1
ค่ะ
ถึง 10แล้ว
อืม
ยังไม่พัฒนา
อืม
ฉันจบแล้ว เพราะฉันอายุยังน้อยหรือว่าฉันเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้ความอดทนจะน้อยเพราะอะไรปะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องอดทนเพราะเสียเวลาเปล่า
อืม ค่ะ
พอเสียเอาเวลาที่เสียเวลาเนี่ยมาเริ่มชีวิตใหม่ก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเลิกลากันคบเท่านี้แล้วมันไม่ใช่ก็คือเลิกเลิกแล้วนั่งนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่บางทีเขาอาจจะไม่มีคู่ชีวิตต่อไปก็ได้แต่เขาก็เหมือนได้ดูแลตัวเองทำอะไรที่ตัวเขามีความสุข
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ชีวิตคนเราเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยเธอจริงปะล่ะ
อืม ไม่เฉพาะแม่นะ
ไม่ใช่
ชีวิต
มันเหลือน้อยเพราะอะไรป่ะ อย่างวันนี้เรามาทำงานพรุ่งนี้เราไม่รู้
อืม ใช่
ว่าจะเป็นยังไง
อืม
มันเกิดได้ทุกเวลา
ใช
อุบัติเหตุก็เกิดได้นู่นนี่หลายสิ่งไง
่ จริงนะ
เราถึงบอกว่าวินาทีนี้ ทำมันให้มีค่ามีความสุขที่สุดอะพอแล้ว
อืมจริง แต่อีกประเด็นหนึ่งละกันขอเคลียร์เลยไหนๆจะพูดแล้วนะคุณผู้ชม
อืม อ่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ
เรื่องมือที่สามล่ะมีผลไหม
อืม
จะมีเรื่องของมือที่สามแทรกกลางระหว่างความรักของคู่นี้ไหม
เฮ้อ มันก็ มันอยู่ที่คนแหละเธอ
อืม
มันอยู่ที่คนแหละแม่
อืม
เราก็ตอบไม่ได้ไงเพราะว่าเราก็ยังตอนนี้ยังไม่รู้เพราะว่าทางอาจารย์ไพบูลย์ก็ยังไม่ได้ออกมาพูด
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็มีแต่น้องกระต่ายออกมาลงโซเชียลของตัวเอง
ค่ะ อืม
ว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยพยายามปรับแล้วปรับจูนเข้าหากันแล้วซึ่งเราสองคนนะก็ไม่สามารถไปกันได้
อืม
ก็ขอยุติการเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกดูแลลูกแล้วก็ยังผลิตผลงานก็ยังจะเป็นศิลปินนักร้องอยู่แต่ก็
อืม ค่ะอ่า
อาจารย์ก็คงไม่ได้มาดูคิวให้แล้วก็
อ๋อ
ช่วยกันดูลูกแค่นั้นเองจบก็คือแยกย้ายกันไป
ค่ะ อ๋อ
น่าจะเป็นแบบนี้นะ
ก็ ต้องบอกแบบนี้แหละคุณผู้ชมว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันออกแบบไม่ได้จริงๆนะฮะเราก็มองว่าคู่ของน้องกระต่ายกับครูไพบูลย์เนี่ยดูเข้ากันได้ดูเข้ากันดีดูลงตัว
เออ อืม ดูลงตัว ลงตัว
แล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้วด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะไปต่อกันยาวๆแต่ก็อ่ะอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมความรักเราออกแบบไม่ได้3ปีที่เขารู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยมันคือความผูกพันและความรักที่ยิ่งใหญ่นะฮะแต่รักที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นคือรักของพ่อกับแม่ที่มีต่อลูกด้วย
อืม จริง อืม ใช่ แต่เรามองแล้วเนี่ย
อืม
จากที่ดูเนาะอาจารย์ไพบูลย์ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเนาะ
ค่ะ ยังไม่มีการโพสต์อะไร
ยังเรารอลุ้นอยู่เนี่ยเรา รอดูอยู่ว่า
ค่ะ
จะมาโพสอะไรมาอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ไพบูลย์ก็ยังเงียบอยู่เนาะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ก็รอฟังดู
ค่ะ
ว่ายังไง
ต้องรอนิดนึงนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราสองคนจะมาเผือกให้ฟัง
นี่
<laughs> วันๆก็จับแต่โทรศัพท์ตอนเนี้ย
จริงคุณแม่ต้องถามแบบนี้ว่าคุณแม่
ว่า
โทรหาครูไพบูลย์เลยได้ไหมคะ
บ้าเหรอเธอโทรสิ
ได้ไหมคะ
เธอโทรเลย <laughs> เธอโทรสิ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เธอโทรไม่รับสายหรอก ไม่รับหรอก
ไพบูลย์
เอา
คนละไพบูลย์ค่ะไพบูลย์ร้านแก๊สคนละอันกันคนละคนกันนะคะครูไพบูลย์นี่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆค่ะ
<laughs> นี่ น้องเลซี่ น้องทีมงานบอกเวลาหมดลงแล้วนะคะอุ้ยแต่เราอยากรู้เดี๋ยวรอลุ้นนะคะจากที่น้องโพสต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ไพบูลย์จะออกมาพูดว่าอะไรบ้างนะคะต้องลงต้องมีแบบว่าการเคลียร์อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงต้องโต๊ะแถลงข่าวเราแต่อยากรู้ในโซเชียล
ค่ะ เดี๋ยวรอดู
ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรในโซเชียลบ้างนะคะ
ค่ะ ฝากรายการเราด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ